ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม วันนี้มีรถบ้านสวยๆมานำเสนออีกแล้วครับ ไทเกอร์โฟวินครับดู body รอบๆกันครับ สไตล์แฮ็กบ่าวดอยครับ เจอกับแฮ็กบ่าวดอยก็ต้องมีรถสวยๆมานำเสนอครับดู body รอบๆครับ สีบอลเทาครับบอลเงินครับสวยๆแจ่มๆครับ เดี๋ยวดูรอบๆก่อนเนาะ กันชนหน้าหลังครับครบครับ เดี๋ยวพาไปเจาะลึกใกล้ๆครับคันนี้พร้อมใช้งานนะครับ สตาร์ทได้ครับสตาร์ทลองได้ครับ ผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องครับ ดูครับ พาไปชมภายในก่อนครับ นี่ครับ body ครับ วิ่งประมาณ แสนสี่หมื่นหกพันห้าสิบแปดครับแสนสี่กว่าดูครับ ไม่ครับ นี่โฟนะครับ เกียร์นี่ปกติครับ low สี่ high สอง high สี่อะไรไม่รู้ผมขับไม่เป็นนะครับแต่นี่ห้าเกียร์ปกติครับ ข้างในสวยอยู่ครับ ดูครับภายในครับ ดูครับ โอ้สีสวยครับ body สวยๆครับ ตัวก็ ดูครับล้อแม็กข้างหน้าครับโอ้โหแค่ดอกยางนี่ก็สุดจัดนะครับ เดี๋ยวมีราคาให้นะครับเดี๋ยวบอกราคานะครับ แฮกบ่าวดอยนี่ไม่มีอุ๊บอยู่แล้วครับมีราคาให้ครับ ดูครับดูครับ อ้าว แบ่แบ่แบ่ครับ แม่ ดูครับกันชนข้างหน้าดูครับ นี่บันไดครับแข็งปกบกครับ ดูคัสซีครับ เกียร์ครับมีหยดมีย้อยครับ ดูครับเอารีวิวแบบให้ละเอียดละเอียดเลยครับดูครับ ไอ้เดี๋ยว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 ดูยางหน้าแล้วนะครับนี่ยางหน้านะครับล้อแม็กเดี๋ยวพาไปดูยางหลังครับ ดูครับดูครับ ยางด้านหลังครับโอ้โหดอกนี่เหลือๆครับ โชคใหญ่ครับ ดูครับคัสซีครับ ดูแบบ ใครดูเป็นนี่ดูเลยครับ แฮกบ่าวดอยไม่มีอุ๊บอยู่แล้วครับ เพราะว่าแฮกบ่าวดอยนี่ ไม่มีค่านายหน้านะครับเป็นเพียงสื่อกลางครับ เอฟ ซี นี่ชอบไม่ชอบนี่ตัดสินใจเองครับเพราะว่าผมไม่มี ส่วนเนาะที่ว่า ขายรถนี่ครับให้ เอฟ ซี ตัดสินใจกับเจ้าของรถเองโดยตรงนะครับ ว่าผมเป็นเพียงรีวิวเฉยเนาะครับดีครับ นี่ฝาท้ายครับโหสีนี่ อาบน้ำใหม่แล้วครับรถยี่สิบปีแล้วเนาะ จะยี่สิบปีสิบสิบสิบกว่าปีนี่แหละครับประมาณนี้ครับต้องธรรมดาเนาะรถใช้งานครับ ดูดอกยางครับไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ดูคัสซีครับเหลี่ยมครับ อืมสุดยอดครับ ดูครับ คัสซีครับดูดู ดูครับ บันไดพร้อมครับ ยางนี่ใช้ไปเถอะครับสุดยอดครับ ดูครับ ลุยเข้าไร่เข้าสวนลุยเที่ยวครับทำรถแคมปิ้งครับเหมาะเลยครับดูครับ แต่ฟิล์มนี้ต้องไปติดเอานะครับ ดูครับดูสดทรงข้างหน้าครับ สวยจริงๆครับสปอตไลท์นะครับอันนี้ไม่ได้ต่อหลอกนะครับ ต่อจริงครับเนี่ย สายไฟครับดูครับ ยอดครับ ขออนุญาตนะครับเปิดเครื่องให้ดูครับ ดูครับเครื่องประมาณนี้แหละครับ ดูครับ อยากฟังเสียงไหมครับ เดี๋ยวตัด เครื่องให้ดูครับขออนุญาตนะครับครับครับ ดูครับ ดูครับ โอ้โหแบตอยากอ่อนนะครับ แบตอ่อนหน่อยนึงครับ ดูครับ จกครึ่งลงปกติครับ จกไฟฟ้านะครับเนี่ย ซ้ายครับขวาครับโอเค ขวาครับ ขึ้นครับ อือหือกดลงหน่อยหนึ่งอร่อยแดดร้อนครับ โอ้โหสุดยอดมากครับดูซ้ายครับ อืดขึ้น โอเคเหมาะมากๆครับ สมบูรณ์แบบที่สุดครับ ดูครับเครื่องครับเดินเรียบๆครับมาแน่ครับ ดูไว้ดูอายนะครับ ไม่น่ามีอายครับใช้ไปนานๆนะครับ งานปกติครับ ดีครับ ดับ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 ครับเดี๋ยวเปลี่ยนกันเหมือนครับเขาครับ ดับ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  โอ้โห สมบูรณ์สุดๆครับ เดี๋ยวผมปิดฝากระโปรงให้เขาก่อนครับ วันนี้มีรถสวยๆมานำเสนออีกแล้วครับเพจครบๆครับ เพจครบหมดทุกอย่างครับดูครับเครื่องไม่มีหยดมีย้อยครับ นี่อะไรนะครับ นี่กองอะไรครับผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ เครื่องน่าจะ ห้า แอล นะครับประมาณนี้ครับ แบตใหม่ โอ้ เอ บี เอส ครับ อันนี้อันนี้รู้จักอยู่ครับ เอ บี เอส ครับดูครับ เพจนี่อยู่ครบครับ ดูครับดูครับ เดี๋ยวเขาจะปิดฝากระโปรงแป๊บครับ เดี๋ยวดูข้างซ้ายก่อนครับ โอ้โหสวยมากครับ รถครับ สวยสะอาดครับลงแม็กซี่สักหน่อยเนาะโอ้โหเลี่ยมเลยครับ ดูครับ บันไดครบๆครับ พาดูสอดทรงครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนะครับ แฮ็กบ่าวดอยมีรถสวยๆมานำเสนอตลอดครับ ดูครับ สวยจริงครับโอ้ครับ เดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ สวยไม่สวยครับ จบกันเลี่ยมครับ ดูครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับ ดูครับรอบหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ สวยมากสวยมากแคมหน่อยครับ ใครจะไปทำแคมปิ้ง ไปเที่ยวครับไปลุยครับสุดจัดเลยเลยครับผม